เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความฝันของ อินดิโก้ อินดิโก้ ประกอบด้วยสมาชิก 3 คนได้แก่บลูพสิทธิ์ เอกวิชัยพัฒน์ร้องนำกีตาร์ ขวัญขวัญชนกพันธุระ เบส และโดนัทการชนกม่อมพเนา กลอง จากค่าย Music Move Records ที่ฝันจะมีคอนเสิร์ตใหญ่รวมตัวแฟนเพลงที่รัก ในคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรก Indigo Supernova Concert วันที่ 5 สิงหาคมนี้ที่ Voice Space ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายกว่า พวกเขาจะผ่านกราฟขึ้นลงในวงการเพลง เป็นวงดังเจ้าของเพลงอกหักสุดฮิต ยอดวิวทะลุหลักร้อยล้านอาทิเส้นบางๆ ถ้าฉันเป็นเขาและพัง และมีแฟนคลับมากมายเลย ชวนทั้ง3คนเล่าความรู้สึกเริ่มจาก โดนัท ก่อนมีคอนเสิร์ตใหญ่เราได้จัดงานแฟนมีตติ้งเมื่อต้นปี ซึ่งได้รับกระแสตอบรับดีมากอบอุ่น เลยคุยกับค่ายว่าน่าจะถึงเวลามีคอนเสิร์ตใหญ่ บลู มันเป็นความพร้อมเป็นความไม่พร้อมพวกเราเต็มที่มากๆ เราหยุดโชว์1 เดือนเพื่อคอนเสิร์ตนี้ ขวัญ ทำโชว์ใหม่เป็นเพลงของพวกเราเต็มๆเพลงดังและเพลงที่ไม่ค่อยได้เล่น โดนัท ตอนทำโชว์คิดว่าจะทำยังไงให้คนอยากมาดูทำโชว์ที่ไม่สามารถหาดูได้จากโชว์ที่อื่นของเรา บลู เหมือนชื่อคอนเสิร์ตซูเปอร์โนวาที่เราจะระเบิดโชว์ออกมาพาทุกคนไปในจักรวาลดวงดาวของเรา ขวัญ ที่ผ่านมาเราไม่เคยมีแขกรับเชิญเลย อยากได้คนที่มีเคมีที่เข้ากันและเคมีที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมาล่นด้วยกันได้แต่ลงตัวอย่างทั้ง Your Mood และ 4EVE และมีเซอร์ไพรส์อีกค่ะ เดินทางมา 6 ปีคำว่าคอนเสิร์ตใหญ่มีความหมายกับอินดิโก้ยังไง บลู ผมว่ามันคือชีวิตของนักดนตรีหลายๆคนว่าสักวันเราต้องมีคอนเสิร์ตสักครั้งหนึ่งที่เราเล่นเพลงตัวเอง มันเป็นความตื่นเต้นและเป็นความสุขกับการได้อยู่ในคอนเสิร์ตตัวเอง ร้องเพลงของเราแล้วทุกคนร้องตามแต่มันอาจจะเป็นแค่ก้าวแรก เพราะเราอาจจะมีคอนเสิร์ตต่อไป ขวัญ มันเป็นสิ่งที่เราสามคนคุยกันมาตลอดว่าขอให้ได้เล่นดนตรีด้วยกัน เราอยากมีเพลงมีคอนเสิร์ตแล้วได้เล่นเพลงของเราด้วยกัน มีคนรอฟังเพลงของพวกเรา มันเกินความฝันของนักดนตรีคนหนึ่ง เลยคิดว่าวันนั้นมันคงดีกับการเริ่มอีก step หนึ่งที่เติบโตขึ้นของอินดิโก้มากๆ หลายคนบอกว่าอินดิโก้เป็นวงนักสู้ผ่านมาหลายช่วงเวลาที่มีทั้งกราฟขึ้นและกราฟลง บลู จริงครับ มันมีหลายเหตุการณ์ที่ทำให้เราขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลา ถามว่าอะไรที่ทำให้ผ่านมาได้ก็คือเราทำต่อไปไม่หยุดไม่ทิ้งฝัน ขวัญ ตอนที่เราเป็นนักดนตรีกลางคืนสิ่งที่เราใฝ่หาคือโอกาสที่ได้เล่นด้วยกัน ตอนนี้เรามีโอกาสเราก็จะทำไปให้สุดจนถึงวันที่เราหมดโอกาส วันที่มีเพลงดังมากปุ๊บก็เจอโควิดออกไปเล่นไม่ได้เราคุยกันยังไง บลู ตอนนั้นเราก็มีโหวงโหวงบ้าง เพราะปกติออกไปทำงานทุกวัน มีจิตตกนิดนึง สุดท้ายผมก็หาอะไรทำไม่ให้อยู่เฉยๆ ขวัญ ถ้าให้เทียบตอนที่พวกเรายังไม่มีคนรู้จักกราฟนิ่งๆ ก่อนเพลง ถ้าฉันเป็นเขา เราทำงานเพื่อรู้ว่าจะมีสักวันที่เป็นของเรา เราเชื่อเสมอ แต่พอมีเพลงที่คนรู้จักแล้วแต่เจอโควิดกราฟลงมันต่างกันมาก เพราะตอนนั้นเราไม่รู้ว่ามันจะสิ้นสุดตรงไหน ไม่รู้ว่าคนจะฟังเพลงไหมทุกคนเครียดกันหมด มันก็ดาวนะคะ แต่หนูดันไปลงทางอาหารการกิน หัวเราะ มันเป็นสองประสบการณ์ที่ดีมากนะคะ ช่วงที่เราไม่มีคนรู้จักเป็นคนธรรมดากับช่วงที่เรามีคนรู้จักแล้วแต่กลับมาเป็นคนธรรมดา ทำให้รู้ว่าจริงๆสุดท้ายแล้วพวกเราก็แค่นักดนตรีที่จะผลิตงาน มันสอนเราว่าการมีกราฟขึ้นลงทำให้เราต้องดูแลตัวเองยังไง โดนัท ตอนกราฟเราพุ่งขึ้นแล้วถูกดึงลงด้วยโควิด เป็นสถานการณ์ที่ทุกคนโดนหมดเราก็ฟุ้งซ่าน ข้อดีคือได้กลับมาอยู่กับตัวเองถ้าวันหนึ่งเราไม่มีคนติดตามจะเป็นยังไง สิ่งที่ทำให้เราอยากทำต่อคือ แฟนคลับที่ยังอยู่กับเราคุยกันในโซเชียล support ตลอดเราเองก็ได้คุยกันเยอะขึ้น ขวัญ ตอนนั้นมันสอนเราอีกอย่างหนึ่งคือเราจะไม่พูดคำว่าเหนื่อยอีกแล้ว ไม่บ่นแล้วว่างานเยอะ หัวเราะ แล้ววันที่มีเพลงดังประสบความสำเร็จหลายเพลงล่ะ เราคุยกันยังไงบลู จริงๆไม่ค่อยได้คุยกันจริงจัง เพราะเราอยู่ด้วยกันตลอดเราทำต่อเรื่อยๆ เหมือนเพลงเป็นลูก เราคุยกันว่าลูกคนนี้ได้ดีแล้ว ลูกคนต่อไปจะทำยังไง ถ้าไม่ปังก็คือลูกคนนั้นอินดี้ ก็ไม่เป็นไร ขวัญ บลูจะเป็นช่วงเพลงแรกๆนั่งเช็ควิวหลังบ้านมาเรื่อยๆ เป็นโมเมนต์ความสุข โดนัทช่วง3ปีแรกเราก็ทำเพลงออกมาแต่อาจจะยังไม่ได้มีเพลงที่เปรี้ยงปร้าง พอมีเพลง ถ้าฉันเป็นเขา แล้วดังเราไม่อยากมีเพลงเดียวแล้วหายไป เพลงต่อไปคือเพลงพังพวกเราก็กดดันมาก พี่ๆที่ค่ายบอกว่าไม่ต้องเครียด ตั้งใจทำสิ่งที่เราอยากทำก็พอเลยลดความกดดันลงไม่คาดหวังเกินไป เราไม่ตั้งผลงานไหนเป็น masterpiece เพราะจะไม่เกิดผลงานที่ดีกว่า เราต้องทำให้ดีทำไปเรื่อยๆ รู้สึกยังไงที่เป็นวงที่คนจำเพลงได้มากกว่าตัวศิลปินอีก บลู ยอมรับครับว่าคนรู้จักเพลงเราแต่ไม่รู้จักตัวผมเคยเอาเพลงตัวเองไปร้องตอนเล่นกลางคืน แล้วมีคนมาถามว่าพี่เพลงนี้เพลงของใครเพราะดี ยิ้ม มันก็มีความตลกดีนะว่าเพลงไปก่อน เดี๋ยวเราตามไป ขวัญ เราดีใจนะที่ทุกคนร้องเพลงเราดังทำให้คิดว่าถ้าเขารักเพลงเรา เดี๋ยวเขาก็จะตามหาตัวเราเอง บลู พอเขาเห็นนักร้องหน้าตาดีก็จะจำได้ หัวเราะ โดนัท มันก็เหมือนเราวัยรุ่นยุคนี้ที่รู้จักเพลงศิลปินเก่าๆ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีคนก็ยังฟังเพลงอยู่ถ้าตอนนั้นคนยังรู้จักเพลงเราเราก็ดีใจ ศิลปินดาราและคนทั่วไปเอาเพลงเราไป cover เยอะมากจนดังไกล โดนัท รู้สึกดีใจครับ ตอนเราเป็นนักดนตรีกลางคืนเล่นเพลงคนอื่น วันหนึ่งเราก็อยากเป็นแบบนี้บ้าง ขวัญ มีเรียวอุกซุปเปอร์จูเนียร์ร้องเพราะมาก มีดีเจระดับโลกเอาไปรีมิก มีคนเอาเพลงไปร้องเป็นภาษาจีนด้วยค่ะ โดนัทและที่ประทับใจและเซอร์ไพรส์คือแฟนๆสปป.ลาวที่มาติดตามเรา แฟนๆวง support แน่นทำโปรเจกต์ให้ในโอกาสพิเศษต่างๆด้วย บลู character แฟนๆก็บ้าบอเหมือนวงเราครับ เหมือนคนประเภทเดียวกันดึงดูดกัน น่ารักทะเล้นกวน โดนัทเราอาจจะอยู่กันมานานตามกันมาจนไม่ได้คิดว่าเป็นแฟนๆคิดว่าเป็นพี่ๆน้องๆกัน ขวัญ จริงๆ พอพวกเราเป็นวงร็อกคอนเซปต์เขาห้ามยิ้ม แต่จริงๆแล้วเราก็สนุกขำกันแบบนี้ และแฟนๆเขาก็เติบโตไปกับวงจริงๆ เจ้าของเพลงอกหักสุดฮิตขยี้ใจเคยเจอประสบการณ์ที่คนอินเพลงเรามากๆไหม ขวัญ มีคน DM มาเยอะนะคะ 20 กว่าคนบางคนเป็นซึมเศร้าบอกว่ามาดูพวกเราแล้วมีแรง เขาเจ็บปวดอยู่แหละ แต่ก็จะพยายามสดใส เราก็เป็นกำลังใจให้ บางคนเคยอยากจะคิดสั้น แต่ก็หันมาเล่นกีตาร์ก็รู้สึกดีมากกับการเอาเพลงนำพาไปเจอทุกๆคนมันดีจริงๆ